หลังจากที่กลับมาจากซื้อคงซื้อของแล้วแล้วบาดนี้สิริก็มาเข้าครัวกันต่อเลยจ้าก่อนหน้านั้นสิริก็ได้เฮ็ดแหนมหมูสามชั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิเป็นคลิปแหนมหมูสามชั้นที่พี่น้องได้เบิ่งเห็นผ่านมาหั่นล่ะค่ะ
บา ก้อน ก็
ตัดภาพมาตอนนี้สิริก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงเนาะจ้า อันดับแรกก็สิเอาพงเอาผักมาล้างกันซะก่อน ส่วนกับข้าวกับน้ำของเฮาแลงนี้สิริก็สิเฮ็ดต้มกระดูกอ่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันดับแรกสิริก็สิขอมาเตรียมเครื่องกันซะก่อนกระดูกอ่อนของเฮามื้อนี้ก็บอกได้เลยว่าเครื่องสมุนไพรนี่แน่นๆจุกๆกันเลยทีเดียวแล้วมื้อนี้สิริก็สิใส่ข่าอ่อนนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะข่าอ่อนอันนี้ก็ได้มาแต่หึงแล้วค่ะ
อัน ต้ม แล้ว
มื้อนี้ก็หาแต่ได้ฤกษ์งามยามดีออกมาเฮ็ดกับข้าวกันเนาะจ้าที่แรกข่าอ่อนอันนี้สิริก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะจ้าพอแต่เห็นต้มกระดูกหมูก็เลยเอาออกมาใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะ
ที่
บางสิ่งบางอย่างก็อยากซื้อมาก่อนบัดซื้อมาแล้วก็จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดพอตอนเฮาไปเห็นก็สะออนเนาะจ้าก็เลยซื้อมาไว้สุดท้ายแล้วบ่สิเป็นอันใดก็ได้เอาออกมาใส่แนวใดแนวหนึ่งคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะภาพมาตอนนี้สิริก็สิสับกระดูกอ่อนไว้ต้มเนาะจ้าก็สิบ่สับต้มเบิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิริก็คิดไว้แล้วว่าสิเอาไว้เฮ็ดอย่างอื่นกันนำหลังจากเตรียมเครื่องทุกอย่างของเฮาแล้วแล้วบาดนี้ก็ได้เวลามาเฮ็ดกันแล้วจ้ามื้อนี้ก็อยากโชว์กล่องนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสิริก็อยากสิบอกว่าสะดวกบักคักเลยแหละการเก็บพงเก็บผักที่เฮาล้างไว้ก็เป็นอีหยังที่ง่ายมากๆเลยจ้าแหน่พี่น้องก็รู้เด้อว่าซุมเจ้าแอบเห็นกระทะใบใหม่ของเฮาเนาะจ้า
แต่ ตัด นี่ อัน กระทะ
ใบนี้ก็หาแต่ซื้อมามื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็เลยสิเปิดครัวใหม่กันเลย และนี่ก็คือสาเหตุที่สิริต้องซื้อกระทะใบใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ย้อนว่าอันนี้ใส่ไปใส่มาแล้วขึ้นสนิมเนาะจ้าสิริก็เลยสิถิ่มมันซะก็บ่กล้าใส่ต่อย้อนว่าเพิ่นขึ้นสนิมหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันใดที่พอถิ่มได้ก็ถิ่มเนาะจ้าคันว่าพอส่ำใดส่ำหนึ่งก็อย่าเสียดายเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันใดที่สิบ่ดีต่อร่างกายหรือสุขภาพของเฮาเฮาก็ต้องเลือกเนาะจ้าบ่แม่นสิฝืนใช้หรือว่าอดสาใช้ไปสักก่อนบ่ได้เด้สุขภาพและร่างกายต้องมาก่อนเสมอนี่ล่ะพี่น้องก็คือสาเหตุที่สิริต้องซื้อกระทะใบใหม่คันว่ากระทะใบเก่าก็มีอยู่เด้อค่ะแต่ว่ามันก็เป็นกระทะเหล็กเนาะค่ะพี่น้องค่ะยามลุกตีหงตีหามันก็เสียงดังเกรงใจเขาเจ้าแม้จ้าหลายๆคนก็มักถามมาว่าสิรินี่อยู่เป็นบ้านหรืออยู่เป็นห้องเช่าสิรินี่ก็อยู่เป็นห้องเช่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพียงแค่แบบของเพิ่นสิเป็นแบบบ้านเนาะจ้าทุกอย่างนี่เป็นแบบบ้านเช่าเบิดเลย
ก็ สิ ก็ สุ นี่ คัน แต่ แล้ว ทุก
เพียงแค่ว่าข้างในนี่บ่มีห้องนอน แต่ในส่วนของห้องครัวแล้วก็ประตูหน้าบ้านสิมิดชิดปลอดภัยคือบ้านเช่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะตัดภาพมาเบิ่งกับข้าวกับน้ำของเฮาก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็คาแต่ฝอยหั่นแหมเลยสิบ่ได้ฝอยฮอดวิธีทำการเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง
ก็ ตัด ก็เลย พี่น้อง
เอฟ ซี เอฟ ใจก็เรียบเรียงเด้อจ้าการเฮ็ดสิริก็คิดว่าก็คือสิคือกันหั่นล่ะเฮ็ดกับข้าวก็บ่มีถูกผิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นใส่อันใดก่อนหลังก็คือกับข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เป็นสไตล์ของเฮาคือเก่าหั่นล่ะการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสิริก็บอกได้เลยว่าบ่มีสูตรตายตัวเด้อค่ะพี่น้องค่ะมักอันใดก็ใส่อันนั้น
วิธี แล้ว สิ กะ มัก
แต่ว่าคุณสาบ้านนี้บ่กินเห็ดเนาะจ้าคันว่าต้มแซ่บแบบนี้มีเห็ดมาใส่ก็คือสิแซ่บนัวเข้ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทุกมื้อนี้คุณสาเพิ่นบ่กินก็เลยบ่ได้ใส่เนาะจ้า บ่แม่นว่าเพิ่นบ่หาแต่กินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่กินเห็ดแต่ใดแต่ไรตั้งแต่เด็กน้อยพู้นล่ะค่ะ แต่ว่าก็สิยกเว้นเห็ดชนิดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คุณสาของเฮานี่กินเห็ดเผาะ กินอันใดบ่กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มากินอันแนวแพงซ้ำ จกเงินซื้อแต่ละเทื่อน้ำตาสิไหลก็ย้อนว่าแพงคักแพงแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว บาดทีนี้ก็คาตาฝอยก็มากินข้าวนำกันเด้อจ้า กับข้าวกับน้ำของเฮามื้อนี้ก็สิมีแค่ต้มแซ่บอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิริเองก็คาตาฝอยแนวอื่น เสียงพากย์มื้อนี้ก็เลยสิบ่สัมพันธ์กับคลิปปานใดเนาะจ้า บาดนี้ก็มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า กับข้าวกับน้ำของเฮามื้อนี้ก็แซ่บอีกคือเก่า